สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้นะครับวิธีการจัดการกับ value หลายๆตัวนะฮะแล้วก็จะมาตรวจเช็ค value นะเพื่อดำเนินเหตุการณ์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นตาม Function หรือ event นะซึ่งเพื่อนๆต้องมีความรู้พื้นฐานจากคลิปเดิมของผมก่อนนะครับคลิปสอนใช้ IntValue นะใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับ ScriptRO 16 นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำระบบนี้กันนะฮะคือเนี่ยอย่างเช่นเราคุยกับ NPC ครบ 5 ตัวนะครับนี่เราจะแทนด้วยปุ่มแดงๆแบบนี้นะครับเนี่ยพอคุยครบ 5 ครั้งนะ value ครบ 5 ใช่ไหมครับก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรากำหนดครับ เช่นนี้ผมเขียน Function ให้ทำลายตัว part สีแดงที่เป็นประตูนะแบบให้เราไปต่อได้เวลาเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับเอาละครับมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะเดี๋ยวผมจะสร้างพื้นที่ขึ้นมาพื้นที่หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ นี่นะผมก็จะสร้างมันขึ้นมาก่อนนะเป็นห้องกั้นไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับเวลาที่เราทำ map นะควรจะมีประมาณนี้นี่แหละนะครับก็คือเราควรจะมีการจำกัดพื้นที่ของผู้เล่นนะฮะ นี่นะครับนี่ part ตัวนี้เนี่ยสำคัญนะผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เจ้า part ตัวนี้จะเป็น part ที่เราจะทำให้ Function หรืออีเวนต์มันเกิดขึ้นนะเมื่อเราเก็บ value ครบนะฮะสร้าง part เสร็จแล้วเราปัก anchor ไว้นะครับแล้วเราก็มาไล่เปลี่ยนชื่อ part นะไอตัวที่เป็นกำแพงหรือพื้นสีฟ้าเนี่ยผมจะตั้งมันชื่อว่า wall ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนประตูสีแดงเนี่ยผมจะตั้งมันว่า exit part นะครับให้มันแตกต่างเพื่อที่จะจำง่ายเวลาเราไปเขียน Script จะได้ไม่ผิดนะฮะจากนั้นเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับเราจะจัดการ part เหล่านี้นะครับโดยการจะเอามันไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ของเรานะครับเราตั้งชื่อมันว่า value wall นะฮะ นี่โฟลเดอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะแจกด้วยนะเพื่อให้เพื่อนๆได้เอาไปศึกษากันนะฮะ นี่เราได้ part ครบหมดแล้วนะครับตอนนี้นะนี่เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับไอ้ตัว part สีแดงที่เป็น exit part ตัวนี้นะฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบวกตัว value นะซึ่งเป็น int หรือว่า int value นะครับนี่เข้าไปในโฟลเดอร์ของเรากันนะครับ มาที่โฟลเดอร์แล้วเรามากดบวกนะครับพิมพ์ค้นหา IntValue ก็ได้นะครับนี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเป็นรูปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี้นะครับเปลี่ยนชื่อมันนะครับผมตั้งชื่อว่า exit value นะฮะ โอเคนะครับแล้วเราก็บวก Script ขึ้นมานะครับด้านใน exit value ได้เลยนะครับ Script ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อมันว่า exit check นะครับก็คือเอาไว้เช็คเพื่อเปิดทางออกนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเขียน Script ตัว exit check กันนะฮะที่เป็นตัวเอาไว้เช็คตัว value นะครับแล้วก็ขึ้นต้นด้วยตัวแปรนะครับสร้างขึ้นมาเลยก็คือ value wall นะครับ script.parent.parent นะครับ ก็จะโยงไปที่ตัว fam นะครับ .parent .parent เห็นไหมมันจะเลื่อนขึ้นมาบน Script 2ขั้นนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเขียนคำสั่ง while do นะครับ โดยข้างในจะใช้เป็น task wait นะครับ 0.5 นะครับ หมายความว่าทุกๆ 0.5 วินะครับ ให้มันตรวจเช็คนะครับ มันจะเป็นคำสั่งวนลูปนะ while นะครับ ตัวเช็ค exit value นะครับ โดยเราก็ต้องสร้างตัวแปรบอกที่อยู่ของ value เราขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือ exit value เท่ากับ value wall นะครับ แล้วก็ตามด้วย find first child แล้วก็คำค้นหานะอยู่ในฟันหนู ท่านเพื่อนพิมพ์คำสั่งถูกมันจะขึ้นมาให้เลือกเลยนะฮะ exit value ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไข if นะครับถ้าเกิดว่านะครับเจอแล้วนะ exit value แล้วนะครับ ก็ให้มันใส่เงื่อนไขอีกชั้นหนึ่งก็คือถ้า exit value dot value ก็คือ ตัว value ใน property ของ exit value นั่นแหละนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 5 นะครับ then หลังจากนั้น ตรงนี้ก็เลื่อนใส่เหตุการณ์ที่จะให้มันเกิดได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็น workspace value wall exit part destroy ก็คือลบทิ้งนะก็คือลบ part ตัว exit part ตัวเนี้ยเนี่ยลบทิ้งนะ ถ้าเกิดว่า value มันครบ 5 แล้วนะครับ หรือมากกว่า 5 นะเราก็ปรับให้ exit value dot value ก็คือค่า value ใน exit value เราเนี่ยกลับไปเป็น0นะหลังจากมันทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะมีแค่ตัวตรวจเช็คมันไม่พออยู่แล้วนะครับ มันต้องมีตัวที่เอาไว้เก็บค่า value ด้วยใช่ไหมเจ้าตัวเก็บค่า value จะเป็นตัวปุ่มสีแดงอย่างนี้นะครับ เราจะใช้เป็นตัวแทนของ NPC นะไอ้เจ้าปุ่มสีแดงนี้นะครับผมจะตั้งชื่อว่า red button นะครับ แล้วก็จะลากมันเข้าไปไว้ในแฟ้มด้วยนะครับ มันจะได้อยู่แบบประเภทเดียวกันนะ จากนั้นเรามาบวก prompt นะครับ เพื่อให้มันแบบคุยได้นะ ท่านเพื่อนทำเป็น NPC ก็ไปห้อยไว้กับแขนกับขากับ torso อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็มาปรับนะ เวลาในการกดปุ่มนะ ปุ่มกดอะไรเงี้ย ข้อความเงี้ย มาปรับใน property ของ prompt ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะมาปรับตรงนี้นะครับ action ตรงเนี้ยเป็นข้อความนะบอกว่าเออถ้ากดครบ 5 ครั้งเนี่ยจะเป็นการทำลายประตูหรือเปิดประตูนะฮะ แล้วเราก็มาบวก Script นะครับเข้าไปใน prompt ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อนิดนึงนะครับ ตั้งว่า value push แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็มาเขียน Script นะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะสร้างตัวแปรนะครับ เพื่อบอกที่อยู่ของตัว prompt เราก่อนนะฮะ ผมตั้งชื่อว่า red button นะ ก็ script.parent นะครับ ก็คือตัว prompt ตัวนี้แหละที่อยู่บน Script นี่แหละนะฮะ ส่วนตัวแปรตัวที่2นะครับ เราก็เขียนระบุตำแหน่งของตัวแฟ้มเรานะครับ value wall นะครับ แล้วเราก็มาเขียน Function นะครับ ก็คือ red button triggered หรือ triggered end นะครับ ก็มีให้เลือก 2 ตัวนะ triggered ก็คือเมื่อกดปุ่มมันจะทำงานนะครับ หรือว่า triggered end ก็คือพอกดปุ่มเสร็จก่อนถึงจะทำงานนะครับ เพราะมันตั้งเวลาได้ใช่ไหม หลังจากนั้นก็ connect function นะครับ และใน Function นะครับ ตัวแปรแรกก็คือเป็นการ find first child หรือคือตรวจหาตัว exit value ที่เราสร้างไว้นะครับเนี่ยตัว value ตัวเดิมนั่นแหละนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ถ้ามันเจอตัว exit value ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ก็ให้ exit value dot value นะครับ เท่ากับ exit value dot value บวก 1 ก็คือไปเพิ่มนะครับค่า value ใน property ของ exit value นั่นแหละนะครับ จากนั้นก็ red button destroy ทิ้งมันไปนะครับนี่ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัว red button ก็คือตัว prompt มันก็จะถูกลบไปนะครับ ถ้าเกิดว่า Script มันตรวจเช็คทำงานสำเร็จนะครับ ทีนี้พอเราสร้างเสร็จ 1 ปุ่มแล้วเนี่ย เราก็ทำการ duplicate นะครับ Ctrl D ออกมาอีก 5 ปุ่มนะครับ ก็เอาไว้ให้มันอยู่ในแฟ้มเดียวกันนั่นแหละนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองกด test กันดูนะครับ พอเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัว value ของ exit value เรานะครับ นี่ในแฟ้มที่เราใส่ไว้นะครับ เห็นไหม ดู value ของมันใน property ตัวนี้เป็น0นะฮะ พอเรามาคุยนะครับกับ NPC ที่เราวางไว้ หรือว่าเป็นตัว prompt ที่เราใส่ไว้นะครับ เห็นไหม มันก็จะลบ prompt ทิ้งไปนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะบวก value ให้เรานะ ก็เท่ากับว่าเราจะคุยกับ NPC 1 คนได้แค่ 1 ครั้งนะครับ พอคุยครบ 5 ครั้ง Function ก็เกิดขึ้นนะครับ ก็จะลบเจ้าตัว exit part ทิ้งไปทำให้เราไปต่อได้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองปิดตัวคำสั่ง destroy ตัว prompt ของเรานะฮะ เห็นไหมพอเราปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราคุยกับ prompt แล้วมันไม่ลบนะ เราก็จะทำการคุยได้เรื่อยๆนะฮะ พอเราคุย1ครั้ง value ก็จะบวกนะฮะ เราคุยแค่ตัวเดิมแต่เราคุยครบ 5 ครั้ง ตัว Function ก็ทำงานเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่คำสั่ง destroy prompt ไปนะฮะ เอาแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้ใน map ของตัวเองได้นะครับ ไปเรียนรู้กันดูนะครับ เพราะว่าในอนาคตถ้าทำ map scale ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยได้ใช้แน่ๆนะฮะสำหรับวันนี้สอนข้อเรื่องความลาไปแล้ว สวัสดีครับ